เปิด 5 คนดังลมใต้ปีกคนสำคัญของพรรคก้าวไกล ถึงพวกเขาจะไม่ได้นั่งเก้าอี้ในสภา ไม่มีตำแหน่งการเมือง ก็ยังพร้อมทุ่มเทเต็มที่ทำเพื่อประชาธิปไตย คนเหล่านี้คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เป็นตะเกียงส่องสว่างสู่เส้นชัยครับ คนที่ 5 ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เขาคือคนที่จุดประกายไฟแห่งประชาธิปไตย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ แทนที่ธนาธรจะใช้โอกาสดังกล่าวแสดงอำนาจหรือว่าหาแสงนะครับ หาซีนเด่นให้กับตัวเอง เขากลับยืนอยู่เงียบๆ เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์กองหนุนที่มองความสำเร็จของก้าวไกลด้วยรอยยิ้ม และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความยินดีครับ ได้เห็นประเทศไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จนหลายคนเปรียบธนาธรว่าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่ทำตัวเองให้เล็กที่สุด ส่งไม้ต่อให้พิธาได้เฉิดฉายเป็นว่าที่นายกอย่างสง่างาม แม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่งใดๆนะครับ เขาก็ได้ใจชาวด้อมส้มที่เห็นทุกการกระทำและภาคภูมิใจในตัวธนาธรครับ
ไม่มีธนาธรก็มีพิธา เพราะไม่มีปิยบุตรก็มีชัยธวัฒน์เพราะไม่มีพันนิกาก็มีพริษฐ์ครับ อนาคตใหม่ฆ่าไม่ตาย ต่อไปเป็นหน้าที่ของท่านทุกคนแล้วครับ ที่จะส่งพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
คนที่ 4 พรรณิกาวานิช เธอคือมันสมองของพรรค ยึดมั่นในอุดมการณ์ที่แน่วแน่ เป็นคนฉลาดไหวพริบดีและฉะฉาน หากจะให้เปรียบช่อก็เหมือนดังเสาเอก เสาสำคัญของพรรคก้าวไกลครับ แม้ว่าช่อจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล เธอก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาได้ดีเยี่ยม ในการช่วยหาเสียงลงพื้นที่ปราศัย และจัดเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ แทบทุกงานของพรรค ช่อก็มักจะมาก่อนและกลับทีหลัง โดยไม่ได้หวังชื่อเสียงตำแหน่ง นอกจากได้เห็นอนาคตที่ดีขึ้นของประชาธิปไตย
พรรคก้าวไกล คือพรรค ที่เกิดขึ้นโดยประชาชน ร่วมกันสร้างร่วมกันเป็นเจ้าของโดยประชาชน และจะมีเจ้านายคนเดียวคือประชาชน
คนที่ 3 ปิยบุตรแสงกนกกุล เหนือกว่าผู้นำที่ดีคือผู้สร้างผู้นำที่ดีนั่นเองครับ ซึ่งอาจารย์ปิยบุตรนั้นก็ได้ส่งมอบภารกิจจากพรรคอนาคตใหม่ ให้น้องๆพรรคก้าวไกลได้สานต่ออย่างสมเกียรติ เขามีทั้งความรู้ความสามารถ เป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีความเป็นผู้แทนราษฎรอย่างเต็มเปี่ยม ถึงแม้ว่าปัจจุบันเขาจะไม่ได้เข้ามานั่งในสภานะครับ แต่ก็ได้นั่งในใจชาวด้อมส้มที่รอคอยการกลับมาของเขาเสมอ คนที่ 2 อมรัตน์โชคประมิตรกุล หรือแม่เจี๊ยบสาย support ผู้น่ารัก ขวัญใจ FC สีส้ม เป็นคนรุ่นใหญ่ที่ขอหลีกทางส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นใหม่ ได้เข้าไปนั่งทำงานในสภาครับ โดยที่แม่เจี๊ยบนั้นไม่ยึดติดตำแหน่ง ผันตัวไปทำงานเบื้องหลัง คอยขับเคลื่อนพรรค บอกงานเบื้องหลังไม่ใช่ไม่สำคัญ เพราะกว่าจะไปถึงความสำเร็จ รากฐานต้องแข็งแรงซะก่อน นี่สิครับ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่พร้อมจะเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ คนที่ 1 บอส มีนชยนันท์ลงพื้นที่ตากแดดหาเสียงหน้าไหม้ผิวแทนจนหลายคนนึกว่าเขาเป็นสสของพรรคก้าวไกลซะอีกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบอสไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร เขามาช่วยด้วยใจและด้วยความรักที่มีต่อพี่ชายแบงค์สุพนัทและก็รักในประชาธิปไตย จุดประกายให้คนสนใจการเมืองมากขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมัยหน้าอาจจะได้เห็นบอสตบเท้าเข้าสภาตามรอยพี่ชายบ้าง เพราะว่าเขานั้นพูดเก่ง วาทะเฉียบแหลม ได้อภิปรายเมื่อไหร่ต้องจี๊ดแน่ๆครับ